นัส จุฑารัตน์ภรรยาโชครถแห่เตรียมออกซิงเกิลใหม่แค่ชื่อเพลงก็ฮือฮาแล้วเรียกว่าจบไปแล้วสำหรับดราม่าเดือดบอลเชิญยิ้มโชครถแห่ล่าสุดเคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วโดยบอลเชิญยิ้มและโชครถแห่ได้จับมือยุติปมแตกหักเคลียร์ทุกปัญหาพร้อมเดินหน้าทำงานร่วมกันลุยงานอีก50คิวที่เหลืออยู่ล่าสุดทางด้านของนัส จุฑารัตน์ภรรยาของโชครถแห่ได้ออกมาเคลื่อนไหวล่าสุดหลังเจอทัวร์ลงสนั่นโดยได้ออกมาโพสต์สั้นๆว่าแล้วพบกันฮะซิงเกิลใหม่ #มีเมียเมื่อพร้อมซึ่งคาดว่าจะเป็นการทำเพลงใหม่แต่งานนี้ก็ไม่รู้ว่าสาวนัทหรือโชครถแห่จะเป็นคนร้องเพราะนัทเองก็ได้มีการเผยอีกว่าเพิ่งให้ทีมงานแต่งเมื่อวานพร้อมตอบกับคนสนิทว่ารอฟังเลยค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ